กินเจปีนี้ สุขภาพต้องดีด้วย นี่คือเต้าหู้อบวุ้นเส้น สูตรไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใส่ผงชูรส ขั้นตอนแรกให้นำวุ้นเส้นไปแช่น้ำเปล่า ห้า นาที หรือจนนิ่มเลยนะคะ และนี่คือซอสเทซี่สูตรเจ ที่ทุกคนเรียกร้องกลับมาแล้วค่ะ ถุงนี้ขนาด หนึ่งพัน กรัม สามารถใช้ประกอบอาหารได้ทุกเมนู ในช่วงเทศกาลเจ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ซอสสูตรนี้ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ทานได้ตั้งแต่เด็กสองขวบขึ้นไป เราจะใช้น้ำซอสแช่วุ้นเส้นไว้ แล้วคลุกเคล้าจนเข้ากัน ทั้งนี้เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มได้ เพื่อลดความเข้มข้นของซอสนะคะ สูตรนี้ทำง่าย ไม่ทำลายสุขภาพ เพราะเราเน้นใช้วัตถุดิบธรรมชาติเป็นหลัก บ้านไหนทานเจ แนะนำใช้ซอสเทซี่ได้ทุกเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะต้ม ผัด แกง หมัก สามารถใช้แทนเครื่องปรุงที่มีได้เลยค่ะ ถัดมาให้ทุกคนเตรียมตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าแทนน้ำมัน ผัดเต้าหู้หั่นท่อนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นให้ใส่เห็ดหอมหั่นชิ้น เห็ดชิเมจิ ขิง และก้านขึ้นฉ่ายลงไปผัดเรื่อยๆ จนเกือบสุกเลยนะคะ ใครที่ทานสูตรอาหารต้นทางของคุณหมอแบงค์ food doctor ก็สามารถทานเมนูนี้เปลี่ยนบรรยากาศได้นะคะ เต้าหู้ทำจากถั่วเหลือง มีคุณค่าโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เป็นแหล่งโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน จากนั้นแม่ครัวจะปรุงรสด้วยซอสเทซี่สูตรวีแกนสำหรับคนทานเจ หรือไม่ทานเจ ก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ เมื่อผัดวัตถุดิบจนเข้ากันแล้ว ให้ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วปิดฝาอบทิ้งไว้ สอง นาที เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาได้เลยค่ะ หากกระทะเริ่มแห้ง สามารถใช้น้ำเปล่าเล็กน้อย ลงไปช่วยผัดคลุกเคล้าต่อได้ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำมัน อาจจะมีความแห้งกว่าเมนูปกติทั่วไป แนะนำให้ทานตอนผัดเสร็จใหม่ๆจะอร่อยฉ่ำกว่านะคะ เมนูนี้สามารถทานได้ทั้งครอบครัว ถ้าช่วงเทศกาลเจ ไม่รู้จะทานเมนูอะไรดี ลองทำสูตรนี้ทานกันดูนะคะ สุดท้ายโรยด้วยขึ้นฉ่ายหั่นท่อนก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมตักเสิร์ฟแล้วค่ะ หากท่านใดที่สนใจซอสเทซี่สูตรวีแกนสำหรับคนทานเจและไม่ทานเจ พิมพ์วีแกนเพื่อขอรับโปรโมชั่นที่ช่องทางแอปเขียวที่ขึ้นหน้าคลิปนี้ได้เลยนะคะ และท่านใดที่สนใจรับสูตรเมนูเต้าหู้อบวุ้นเส้นนี้ อย่าลืมกดแชร์สูตรนี้ไว้ทำกินกันนะคะ